สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 DT นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าและโรตารี่จอบหมุนค่ะ ตัวนี้ 47 แรงม้ารุ่นขายดีนะคะ ลูกค้าสภาพนางฟ้าเลยตัวนี้นะคะ บอกเลยใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ควรจับจองนะคะ บอกเลยสำหรับ L4708 DT ค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะ สภาพใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 658 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันกันเลยนะคะ เป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยรุ่นนี้นะคะ ขายดีมากๆนะคะ ยางนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังค่ะ ดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะยางสวยมากๆ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ น่าใช้มากๆค่ะลูกค้าสำหรับ L4708 DT ตัวนี้มาพร้อมโรตารี่ขนาด RX 182 นะคะ เมตร80นะคะ สามารถปั่นไร่ได้ลงนาได้นะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลย ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าลูกค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 458,000 บาทนะคะ 458,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าสนใจโทรได้เลย 0819136451 นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ฝากแนะนำกันด้วย เรามีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ สนใจก็โทรได้เลย 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L4708DT กันเลยค่ะ